สิบ อันดับแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์โควิดไปก็อย่างที่รู้กันเนาะบริษัทบางบริษัทก็ต้องปิดตัวและเจ๊งไป แต่ก็มีบางบริษัทที่รวยขึ้นรวยขึ้นอ่านะคะวันนี้ติน่าก็รวบรวมมาให้นะคะ สิบ บริษัทที่มีมูลค่าสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์โควิดนี้ค่ะ บริษัทแรกนะคะก็คือ Amazon นะคะ Amazon อันนี้คือการออกเสียงแบบภาษาอังกฤษนะ ถ้าแบบภาษาไทยคือ Amazon นะคะ อ่า Amazon เนี่ยเขาขายอะไรไม่ได้ขายกาแฟนะไม่ใช่ Amazon ร้านกาแฟนะ แต่เป็น amazon dot com นะคะเป็นเว็บไซต์ที่ขายสินค้าตั้งแต่น้ำปลายันแบบยันเรือรบจริงๆอะ <laughs> ถ้าจินตนาการเหมือนที่ไทยก็น่าจะเป็นเว็บ Shopee หรืออะไรเงี้ยมีทั้งเสื้อผ้าเด็กอของเล่นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องเขียนของตกแต่งบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่และคนอเมริกานะคะก็เสพติด Amazon มากเพราะว่ามันมีทุกอย่างแถมสั่งง่ายแล้วก็ของมาส่งถึงบ้านเร็วด้วยโดยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็ทำให้ Amazon เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่าคนไม่อยากที่จะออกนอกบ้านไม่อยากที่จะไปซื้อของเขาก็ซื้อออนไลน์กัน จนตอนนี้นะคะเป็นบริษัทแรกของโลกเลยนะที่มีมูลค่าถึง สองแสน ล้าน คือแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ในประวัติการเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย และบริษัทที่สองนะคะก็คือ Google นะคะ Google เนี่ยถามว่าเป็นแค่บริษัทแบบว่าเวลาเราไปหาข้อมูลเรา search เข้า Google อะไรอย่างนี้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่นะรู้ไหมว่า YouTube เนี่ย YouTube เนี่ย Google ก็เป็นเจ้าของนะ Google เป็นเจ้าของ YouTube ไม่พอ Google เป็นเป็นเจ้าของ Gmail ด้วยนะ Gmail ก็ที่เราใช้อีเมลกันใช่ไหมแล้ว Google ก็ยังเป็นเจ้าของอะไรอีก เจ้าของโทรศัพท์ Google อีก แล้วก็มีอะไรอีก มี Google Play Store อีก เวลาที่เราไปโหลดแอปโหลดอะไรใน Android ใช่ไหมก็ Google ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Google เนี่ยก็มาเป็นอันดับสองเลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลก ต่อไปอย่างที่สามนะคะ พอมี Google แล้วก็พลาดไม่ได้ Apple แน่นอนนะคะ Apple เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าแพงเช่นเดียวกัน การที่แบรนด์มีมูลค่าแพงเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับการขายของแพงนะโอเคไหมแบรนด์มีมูลค่าแพงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขายของแพง แต่ว่าขึ้นอยู่กับหุ้นของบริษัทนั้นๆนะคะแล้วก็การตีค่ามูลค่าของแบรนด์ว่ามีความแพงความถูกเท่าไหร่ยังไง เวลาที่สมมติว่ามีใครอยากที่จะขายบริษัท สมมติว่าเป็นเจ้าของบริษัทอยากที่จะขายบริษัท หรือว่าอยากที่จะมาเช็คดูว่าเราควรจะทำแบรนด์ใหม่ไหม rebrand ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ามูลค่ามันน้อยเนี่ยแปลว่าแบรนด์นั้นมันไม่ work นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Apple เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ติดอันดับมาเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมแต่ว่า Apple เนี่ยจริงๆเขาฉลาดมากนะ คือเขาทำแบรนด์ให้เรารู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์แบบ Exclusive อะเหมือนเวลาที่เราถ้าสมมติว่าใครมี iPhone เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยฉันเป็นแบบคนพิเศษหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆเนี่ยคนใช้ iPhone เพียบเลยนะ <laughs> ทั้งโลกเนี่ย คนใช้ iPhone เพียบเลยไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย แต่ iPhone ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้ เออ นะคะ Apple นะคะก็เป็นอันดับที่ สาม ส่วนอันดับที่ สี่ นะคะแน่นอนมี Google มี Apple ก็ต้องมีอะไรก็ต้องมี Microsoft นะคะ Microsoft ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Microsoft เนี่ยก็รั้งมาเป็นอันดับที่ สี่ ค่ะต่อไปอันดับที่ ห้า นะคะก็คือ Samsung นะคะมาทุกเจ้าเลยนะคะเจ้าโทรศัพท์เนี่ยแต่ที่น่าสนใจคือ Samsung เป็นบริษัทเกาหลีโอ้โหที่ติน่าพูดมาตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยบริษัทอเมริกันหมดเลยนะอันดับที่ ห้า เนี่ยมาเป็นบริษัทเกาหลีนะคะซึ่งจริงๆก็แอบดีใจนะ yes คนเอเชียนะคะคนเอเชีย ต่อไปอันดับที่ หก นะคะก็คือ ไอ ซี บี ซี นะคะ ไอ ซี บี ซี เนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะคะแต่เป็นบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับธนาคารในประเทศจีนนะคะก็มีมูลค่ามากเช่นกันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามาเป็นอันดับที่ หก เลยต่อไปนะคะอันดับที่ เจ็ด ก็คือ Facebook ที่เราชอบใช้กันนั่นเองนะคะซึ่งก็อย่างที่รู้เนาะเป็นบริษัทโซเชียลมีเดียนะคะจริงๆเนี่ยถามว่า YouTube กับ Facebook เนี่ยก็พอๆกันนะแต่ว่าเพราะว่า Google เนี่ยเป็นเจ้าของ YouTube ไงแล้ว Google เป็นเจ้าของอย่างอื่นเยอะไปด้วยนะคะก็เลยทำให้บริษัทเขาเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าโดยที่ Facebook เนี่ยมีแค่แค่ตัวโซเชียลมีเดียอย่างเดียวนะคะแต่ว่าต่อให้เขาจะมีอย่างอื่นด้วยหรือเขาไม่มีเนี่ยเขาก็รวยอยู่แล้วที่รู้สึกว่านะ Facebook เนี่ยก็มาเป็นอันดับที่ เจ็ด ค่ะต่อไปอันดับที่ แปด อันนี้น่าสนใจมากคือ Walmart เพราะว่าที่พูดมาเนี่ยมันคือบริษัทที่ทำไมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหมดเลยแม้ว่า Amazon เนี่ยจะขายของเหมือนกันขายของออนไลน์เหมือนกันแต่ว่ามันก็ทำไมขายผ่านออนไลน์ใช่ไหม Walmart เนี่ยคือบริษัทอะไรคือเขาทำซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Walmart เนี่ยมีซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาเยอะที่สุดในอเมริกานะคะแล้วก็ได้ชื่อว่าขายของถูกนะคะถ้าใครนึกถึง Walmart เนี่ยคือนึกถึงของถูกไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกไม่ใช่บริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะคนที่ก่อตั้ง Walmart ขึ้นมานะคะชื่อว่าแซมวอลตันนะคะก็ประสบความสำเร็จมากเลยเชื่อไหมว่าเขาประสบความสำเร็จถึงขนาดว่าลูกหลานเขานะได้มรดกจากที่เขาจากสิ่งที่เขาทำอ่ะแล้วก็ติดนะคะเป็นเศรษฐีพันล้านดอลลาร์นะคะอยู่อันดับประมาณแบบหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ ประมาณนี้ตลอดเลยคือมันไม่ได้แบบว่ารวยแค่รุ่นเขารุ่นเดียวอ่ะคือรวยส่งต่อแบบรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเลยอ่ะสุดยอดมากๆต่อไปอันดับที่ เก้า นะคะก็คือบริษัท Ping An นะคะอันนี้ติน่าไม่แน่ใจนะว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะแต่ว่าเป็นบริษัทจีนนะคะเราอาจจะไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นเสียงกันเนาะแต่ว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันภัยนะคะแล้วก็ธุรกรรมทางการเงินต่างๆในประเทศจีนค่ะต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะก็คือหัวเว่ยนะคะโอ้โหมาแรงแซงท้ายนะคะมาเป็นอันดับที่สิบนะคะก็แบรนด์โทรศัพท์ดังๆเนี่ยก็ก็ติดหลายอันดับเลยเนาะเราก็ลุ้นๆอยู่ใช่ไหมบางคนอาจจะลุ้นๆอ่ะหัวเว่ยมีหรือเปล่าหัวเว่ยก็มานะมาเป็นอันดับที่สิบนะคะถามว่าบริษัทจีนเนี่ยเขาติด top สิบเนี่ยบอกอะไรได้บอกได้ว่าประเทศจีนเนี่ยมาแรงนะอาจจะเป็นประเทศมหาอำนาจในอนาคตก็ได้อ่าไม่แน่นะคะไม่แน่ติน่านะคะเคยได้ยินมาเขาบอกว่า Um, language of money ก็คือภาษาของเงินเนี่ยคือภาษาอะไรรู้ไหม คือภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะ ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้ภาษานะ ภาษาของเงินนะในด้านการทำธุรกิจนะ คือภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูไว้เป็นแนวๆ ดูไว้เป็นแนวๆนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อยากให้ติน่ามานำเสนออะไรแบบนี้อีก ก็สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ หรือว่าถ้าใครดูอยู่ใน Facebook นะคะ ก็กดติดตามได้เลยนะคะที่ Tina Taylor สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ